เอาล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคม Free Fire EP ที่ 50 นะครับผมก่อนนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะใส่ชุดนารูโตะไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิวนั่นเอง แต่ตอนนี้นะครับพี่ท็อปยังไม่มีชุดนารูโตะนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอยู่หน้า Lucky Royale ตรงนี้เลยนะฮะ ได้ข่าวว่าคนหมดกันเยอะนะครับสำหรับชุดนี้ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ท็อปจะหมดเท่าไหร่นะครับมาเฮ้ยมีฟรีครั้งแรกด้วยเว้ยเฮ้ยไม่เอาเราไม่ชอบของฟรีอาจารย์ไป10 ครั้ง 89 เพชรป้างเข้าให้มาแล้วครับผม1โทเค็นเรียบร้อยฮะแล้วก็ต่อไปครับ10 ครั้ง รอบนี้เกลือโอ้ยเกลือจัดรอบนี้ ไปกันอุ๊ยมาอีกโทเค็นแฮะ เหลือจะเชื่อ โอเคไปกันต่อครับผมป้างเข้าให้ลัวลัวๆโอ้โหเฮ้ยเอ้ยมาอีกโทเค็นเว้ย โอ้โหบอกเลย5โทเค็นหลอมๆแฮะเมื่อกี้เพชรผมเท่าไหร่วะ 19,000 ปะไม่รู้ช่างมันเราไม่ต้องไปสนใจเพชรนะฮะโอ้โหเกลือจัด เกลือจัด โอ้ my god เกลือจัดอุ้ยมาอีกโทเค็นครับผม อุ้ยตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ 3,000 เพชรนะตีว่า 3,000 เพชรละกันนะครับอาจารย์ไปอีกโทเค็นอาจารย์ไปปัง เฮ้ยมันเริ่มเกลือขึ้นเรื่อยๆเว้ยเฮ้ยไปต่อครับทุกคนโอ้โหเกลือไปกันต่อโอ้ยโทเค็นสุดท้ายมันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนนะฮะรัวเกิน เกลือเอ้ยมาแล้วครับผมเรียบร้อยแฮะ โอ้โหกว่าจะได้ 5,000 เพชรแฮะบอกเลยผมไม่รู้นะว่าตอนแรกเพชรเท่าไหร่รู้สึกว่า 19,000 นะ 5,000 เพชรนะฮะถึงจะได้ชุดนารูโตะนี่ ยาลูมีเอฟเฟกต์ด้วยว่าเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่เฮ้ยแปลงร่างได้ด้วยแล้วก็เปิดไป สวมใส่ไปเลยนี่สวมใส่ยันลูโปรไฟล์แล้วก็มี skin ปืนแฮะ ยาลูเฮ้ย หล่อเท่จัด M4 นารูโตะแฮะไม่รู้ว่าบวก status อะไรหรือเปล่าเนาะไหนเช็คดูดิ ไหน status บวกอะไรไหมไม่น่าจะบวกนะครับทุกคน ก็มันไม่ขึ้น status โชว์ขึ้นมาเนาะอ๋อนี่ไงอัตราการยิงกับเจาะเกราะเนาะลบระยะโอเค แล้วก็ไอวอลนะฮะสวมใส่เลยสวมใส่เลยไอวอลแล้วก็ท่าทางครับผมนี่กระสุนวงจักร เดี๋ยวเรื่องโอ้โหมาหลายวันแล้วทำไมกูเพิ่งมาสุ่มวะเนี่ยนี่กระเป๋านี่ฮะโอเคได้อยู่โอเคเดี๋ยวผมไปใส่ไอวอลก่อนละกันนะครับทุกคนไหนไหนไอวอลอยู่ที่นี่ใช่ไหมโอเคไอวอลใส่ไปแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับไหนดูในส่วนของคอลเลกชันดิมันจะมีเซตแปลงร่างใช่ไหมนี่เลยนี่เลยโหมดเซียนโหมดเก้าหางโอ้โหยาลู แปลงร่างได้3แบบเว้ยเฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปจีบสาวกันเลยดีกว่าแล้วก็คลิปนี้นะก็ท่าทางก็เอาไปตามนี้เลยบอกเลยก็เอาไปตึงๆนะฮะสำหรับท่าทางโหนารูโตะถือปืนโคตรเฟี้ยวนะฮะการ์ตูนวัยเด็กกูไปเบิดแล้ว <laughs> โอเคไปทุกคน let's go เดี๋ยวเรานะครับใส่ชุดนารูโตะไปจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go
Nope.
เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับทุกคนห้องนี้นะคนเยอะนะฮะโอ้โหหลายคนเลยหลายคนเลยสาวๆก็เยอะนะครับเฮ้ยตรงนี้โอ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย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 เอาใครก็ได้ฮะสองคนนี้เฮ้ยคนนี้ดูดิเช็คชื่อดูก่อนนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ากดไม่ทันโอ้โหเช็คชื่อดูดิทั้งสองคนเลยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เบบี้นะฮะเอ้ยแล้วก็อีกคนชื่ออะไรครับเนี่ยไอ้ดูชื่อก่อนดูชื่อก่อนดูชื่อก่อนเฮ้ยดูชื่อก่อนครับชื่ออะไรครับเนี่ย ชิโอริจังอะไรเนี่ย IGBVXTF เดอร์อะไรไม่รู้นะฮะช่างมันมีอะไรเปล่าโอ้ยถามดิเขาถามเราใช่ไหมมีอะไรเปล่าเราถามเลยมีผัวยัง <laughs> จัดไปครับผมมีผัวยังล่ะ มีอะไรเปล่าก็เนี่ยถามแล้วนะฮะมีผัวยังครับอุ้ยด่าผมเสือกด้วยโอ้โหโอ้ยลืมท่ากระสุนกงจักรไว้เฮ้ยไม่เป็นไรนี่เราแปลงร่างแอคโชว์เท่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 อุ้ยอุ้ยเอ้ยถามดิเอาผมทำผัว ไหมฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดีเอาผมทำผัวไหมฮะย่อย่อย่อเอาดีเอาดีชิโอริจังเหรอฮะอันนั้นแปลงร่างอีกทีนึงแปลงร่างอีกทีนึงนี่นี่นี่ หมดเซียนหมดเซียนนะฮะ ชุดมานานแล้วเอ้ามานานแล้วมันทำไมหรอ มานานแล้วมันทำไมหรอก็เพิ่งมีอ่ะก็เพิ่งมีอ่ะครับทำไมหรอ
Nope.
ทำไมหรอครับฮะทำไมแบบเพิ่งมีหรอไก่ <laughs> โอ้โหเฮ้ยพิมพ์ไปดิ สุ่มได้ฟรีครับทีเดียว ตอแหลไปหน่อยละกันนะฮะ นี่จัดไปสุ่มได้ฟรีอะครับทีเดียวทำโชว์แหมแหมแหมโอ้โห ถามดิ เอาผมทำผัวปะล่ะ เด่นเลี้ยงนะฮะ เอ้ยถามไปดิแค่นี้พอเนี่ยเอาผมทำผัวปะล่ะแค่ ชุดตึงแต่ฝีมืออะไรอ่ะอ่านไม่ทันนะฮะฝีมือไก่อะไรเงี้ยหรอไม่รู้นะจะท้าคนหนึ่งอีกแล้วหรอกูเพิ่งมาย่านคนชิวจะท้าเลยเหรอเฮ้ย อีควายโอ้โหเฮ้ยถามดิ เธอไม่มี ผัว ใช่เปล่า ถามดิเธอไม่มีผัวใช่เปล่าเอ้าโอ้โหมันหายไปไวอ่ะข้อความผมอ่ะ รหัสเช่าปะคะโอ้โห เฮ้ยนี่ถามไปเธอไม่มีผัวใช่เปล่า แล้วก็พิมพ์ไปต่อนะฮะทุกคนถ้าเธอไม่มีผัวเอาเราเป็นผัว อะไรชั่วโมงกี่บาทโอ้โห เอาเรา ทำผัวเปล่าถามไปดิเอาเราทำผัวเถอะนี่บอกเลยนะฮะเอาเราทำผัวเถอะนี่ เอาดิเอาดิกูสู้ด้วยดิเอาดิกูสู้ด้วยดิกูสู้ด้วยดิ กูสู้ด้วยดินี่ นี่หมดอะไรเนี่ยหมดอะไรไม่รู้จัดเลยจัดเลยจัดอะไรอ่ะมันลุมด่าผมเหรอวะ เฮ้ยมันลุมด่าผมกันเหรอนี่แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างนะฮะโง่โหย พิมพ์ไป เปิดมา ก็ปากหมาเลย <laughs> เหลือจะเชื่อเปิดมาก็ปากหมาเลยด่ามันเอามันลุมด่าผมเฉยทั้งที่ผู้หญิงคนนี้มันมาด่าผมก่อนนะเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ยจบแล้วมาทุกคนปักธงใส่หน้าแม่งดีมาครับผม1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone.
เย็ดเอาดิโชว์รวยโชว์รวยฮะโชว์รวยบอกเลยโชว์รวยโชว์รวย นี่เหยียบหัวด้วยเอาดิกูเหยียบหัวได้ดิรหัสเช่านี่โยโยย่อบนหัวย่อบนหัว <laughs> ย่อบนหัวโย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 เอาดี1-1ได้เย็ดเอ้าเฮ้ยให้ถามดิ1-1ได้อะไร1-1ได้อะไรถามดิ1-1ได้อะไรอ่ะ1-1ได้อะไรอ่ะ1-1ได้อะไรอ่ะ เอาป่ะเอ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเอาตอนนี้เลยเหรอเฮ้ย เอาตรงนี้เลยเหรอ อายคนนะนี่เอาดิเอาดิกูสู้ด้วย เอ้ยโอ้โหไอคนนะเอาตรงเนี้ยอันตรายนะเธอโหไม่บัดสีบัดเถลิงใครเลยหรอเนี่ยคนตั้งเยอะเนี่ย1-1อีควาย <laughs> อ๋อ โอเคโอเคครับโอเคครับอ๋อเฮ้ย add เพื่อนไปดิอยากเล่น1-1อ่ะอยากเล่น1-1กับสาวคนเนี้ย จริงๆโอ้เอ้ยนี่ add เพื่อน add เพื่อน add เพื่อนเอา add เพื่อนไม่ได้เฉยเอาหลอนเอาหลอนไปหมดแล้วตอนนี้อ่ะ add เพื่อนไปครับเอ้ยเอาดีเอาดีเอ้ยรับเพื่อนแล้วว่าชิโอริจัง เฮ้ยนี่เขาเพื่อนกันปะเนี่ยเฮ้ยเขาเพื่อนกันเปล่าเนี่ย เขาเพื่อนกันใช่ไหมเขาเพื่อนกันใช่ปะ นี่มาไอ้ไก่วะ <laughs> อ้าวออกมาเลยเหรอโอ้ยสาวเขาออกมาแล้วทุกคนไปโอ้โหผมยังไม่ทันแอคอะไรเลยอ่ะเขาออกไปเฉยเลยไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราไป1-1กับสาวดีกว่าแหมอย่างชอบเลยออกไปโอ้โหรีบรีบรีบแหมสงสัยอยากเอา <laughs> ไปทุกคน let's go ครับผมไป1-1กับสาวกัน เอาล่ะครับมาอยู่ในเกม1-1แล้วนะเดี๋ยวเรารอซื้อปืนนะฮะทุกคนโอเคไปครับผม แหม่ ชวนผมเอาแบบในย่านคนชิลเลยก็แปลกเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ไปเราไปเซิร์งหัวสาวดีกว่าเฮ้ยลืมซื้อลูกซองนะฮะทุกคนไหนลูกซองวะ อยู่นี่อยู่นี่ ไปครับผม5 win 5 win กับผู้สาวตัวน้อย ผู้สาวแบบสาวน่ารักนะฮะคนนี้ แต่ก็ ไม่โดน อาจารย์เอ๋ตัวเองปั๊บ ปั๊บเข้าให้ หวัดดีจ้าอุ้ยไอวอเท่ดีว่ะ เฮ้ย หวัดดีจ้า โอ้โหยิงไม่โดนเอ้ยเอ้ยปัดจ้า หัวโยก ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห โอ้ยโอ้โหไม่เต็มหัวเฉย นี่แหละไม่ได้เล่น1-1นานนะฮะทุกคน หัวโยกไอวอเท่ว่ะไอวอเท่ไอวอเท่นะฮะ ดูไอวอนี่เท่เท่เท่ได้อยู่ได้อยู่ มีหน้าเจระยะด้วยเว้ย ไปทุกคนต่อครับผม รอบนี้ซื้อเห็ดพอ ไปฮะซื้อแค่เห็ดซื้อแค่เห็ด Let's go ปัง ปังเฮ้ยสาวคนนี้ผมไปส่องมาหน้าตาดีนะได้เลยบอกเลยได้เลยนะฮะใครชอบแบบปากแซ่บๆแบบ เฮ้ยได้อยู่นะแต่อายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะสักประมาณ24-25นะครับทุกคน เท่าที่ส่องนะหน้าตาดีเลยแหละนะฮะ แต่สาวฟีฟายนี่ปากแซ่บทุกคนหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหมระยะใกล้เกินใกล้เกินไปแหมน้องเขาอยากแบบ อยากดูดดื่มอยากดูดดื่ม
Nope.
โอ้ยเฉียวหัวนิดเดียว ฮันเน่เฮ้ยน้องเขาเล่นไอ้นี่อยู่นะ เอ้ย อันนั่นแน่ หลอนว่ะหลอนว่ะไม่ได้เล่นนานหลอนว่ะ หัวโยกแฮ ปักธงแอคไปเฮ้ยแปลงร่างหรือแปลงร่าง ปังเขาให้โคตรเท่ ได้โยอ่ะเดี๋ยวเรารอบนี้เราเล่นร่างนี้บ้างแล้วกันนะรอบสุดท้ายเดี๋ยวค่อยเล่น ร่างเซียนร่างเซียนนะฮะทุกคนบอกเลยปะอันนี้โหมดก้าวหางใช่ไหมอันนี้น่าจะโหมดเอ้ยอันนี้ร่างเซียนเดี๋ยวอันนี้ร่างเซียนแล้วก็ร่างสุดท้ายก็คือก้าวหางนะครับผม บอกเลยเล่นในแมปใหญ่มีงงอ่ะจริงอุ้ยจู่ๆแบบเอ้า เมื่อกี้ร่างเซียนนี่ว่ะเอ้าจู่ๆเป็นก้าวหางเฉยอะไรวะนะฮะ เอาหลอนๆเดี๋ยวขอร่างเซียนก่อนแล้วกันปึ๊บเข้าให้อ่ะไปร่างเซียนบึ๋งเข้าให้โคตรเท่ไปทุกคน let's go วิ่งนารูโตะวิ่งไว เอ้ย เอาลืมเปลี่ยนปืน ไหนอยู่ไหนน้องน้องอยู่ไหนจ๊ะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง เฮ้ยทำไมตั้งไอ้วอลไม่ติดอ่ะ เอ้ย ดูดิผมตั้งไอ้วอลไม่ติดไว้ทุกคน เน็ต ping ฮะเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เน็ตมัน ping โอ้ยโดนขา โอ้โหน้องเขาวิ่งอ่ะ เอ้ย เอ้ยอีหนู วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเฮ้ย ดูดิดูเขาเล่นดิ เขายิงไม่โดนผมเลยอ่ะ โอ้ยหลอนแล้วเนี่ยน้องเขาวิ่งมั่วเลยทุกคนดูดิ โอ้โหแล้วผมก็ยิงไม่โดน โอ้โหไม่ตายอีกชีวิต กระสุนก็หมดโอ้โห timing แย่มาก หวัดดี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 เอ้ย ปังโอ้โหไม่ตาย เดี๋ยวคืออะไรคืออะไร โอ้โหดูดิ โอ้ย ชีวิตเนาะชีวิต ตายซะนานเหลือเกินนะนานเหลือเกินนะอีหนู แม่ เล่นอย่างเกรียนเลยอะ ไปทุกคนผมว่าเราต้องโหมดก้าวหางแล้ววะ ก้าวหางต้องก้าวหางจริงๆผมบอกเลยไปก้าวหางนี่จะได้ไวๆฮะสลับปืนก่อนนะครับผมเอาปืนนี้โอเคไป เรียบร้อยให้เรียบร้อย บอกเลยโหมดนี้กูเอาจริงกูเอาสุดด้วยแฮะ ปัง ปัง ไปทุกคนสเต็ปจิงโจ้ ผมจะเล่นสเต็ปจิงโจ้อีกในเกมนี้ หลังจากที่ไม่ได้เล่นสเต็ปจิงโจ้มานาน อยู่ไหนละน้องน้องสาวอ้าว เอ๊ะอันนั้นนี่ ไปไหนละน้อง อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะเขาโหดไปปะโหดไปปะ อุ้ยโหดไปเป้าโหดไปเป้าโหดไปเป้าน้อง โอ้ย โหดเกินบางทีอ่ะดูดิโอ้โหกดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลย เฮ้ยโหมดก้าวหางเอาน้องเขาไม่ลงว่ะทุกคน เฮ้ยเอาน้องเขาไม่ลงว่ะเกินไปเปล่า เดี๋ยวเกินไปเปล่าน้องฮะ โหมดก้าวหางเอาไม่ลงให้ทุกคนดูดิคิดเอาเองละกันนะฮะ ขนาดก้าวหางยังเอาน้องเขาไม่ลงอ่ะแล้วใครจะเอาน้องเขาลงอ่ะผมเองผมเอาลงเว้ยผมเอาลง ผมเอาลงเชื่อผมนะฮะอุ้ย เพิ่งลุ้นเนี่ยอันนี้มันหมู่บ้านนินจานี่ว่า เฮ้ย เล่นไงวะเนี่ยทีเนี้ย หัวโยกโอ้โหระยะนี้ผมไม่โดนอ่ะฝีมือ drop เหรอวะ ฝีมือ drop ให้ทุกคน เอ้ย ไม่ใช่แล้วโปบอกเลยโปเยสแอคด้วยว่ะ เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยน้องเกินไปเปล่า เฮ้ยเวอร์อะเวอร์เวอร์จังวะ เฮ้ยเวอร์ว่ะ เชี่ยเอาแล้วกูโดนสวนให้จังหวะนี้ผมโดนสวนแฮะผมบอกเลยผมโดนสวนครับทุกคน ไม่เคยเป็นมาก่อนไม่เคยโดนมาก่อนเอาไงดี เชี่ยผมต้องเอาจริงแล้วว่าก้าวหางเอาน้องเขาไม่ลงจริงว่ะ เฮ้ย ก้าวหางเอาน้องเขาไม่ลงทำไงดี ยังไงบอกเลยจังหวะนี้ยังไง เอ้ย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  เอ้ย เอาเปล่าวัดระยะไกลเปล่า หัวโยกแฮะระยะอ๋อฮะระยะหนีเสียระยะไกลอีหนู ดูพี่น้องอุ้ยโดน 4-2 เลยว่ะตอนเนี้ย เฮ้ยทุกคนเวอร์ไปว่ะเกมเนี้ย ผมบอกเลยอย่างเวอร์น้องคนเนี้ยเฮ้ยไฮไลท์ตัวจริงว่ะ นี่ขนาดแบบผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยต้องกลับมาฝึกแล้วแหละจริงต้องกลับมาฝึกแล้วแหละขนาดโอยทุยโออะไรวะจะพูดว่าอายุโอเคเขายังกลับมาเนี่ยผมต้องกลับมาแล้วแหละจริงต้องกลับมาแล้วแหละจังหวะนี้ ไม่ไหวแล้วบอกเลยไม่ไหวแล้ว โดนขนาดนี้แบบโดนโอ้โห 4-2 อ่ะ เฮ้ยไอคนนั้นเนี่ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเว้ยผมบอกเลย ไปครับไปไปไป เม็ดเดียวขอเม็ดเดียวได้ไหมเกมนี้ ยิงไม่โดนอีกหัวโยก หัวโยกซะน้อง โอ้ย โอ้ย อุ้ย เชี่ย แอคจาด เฮ้ย เฮ้ยผมโดนสวนว่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาดีไอ้ท็อป เฮ้ยไอ้ท็อปมึงเวอร์เฮ้ยทุกคนครับผมว่าไม่ใช่ละผมแบบ ต้องกลับโหมดธรรมดาละอันนี้โหมดพระเอกโหมดพระเอกอะไปกลับโหมดธรรมดากันดีกว่าฮะบอกเลยไม่ไหวฮะจังหวะนี้กูไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วโดนสวนให้ 4-3 โดนสกอร์ตามติดขนาดนี้ โอ้โห นารูโตะกุมเอ้ย เอ้ยต้องอะไรเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูเละเลยจังหวะนี้กูเละแฮะกูบอกเลย เอ้ย เวอร์ เดี๋ยวเอาดี เอาดีเอาดีน้องสาวเอ้ย ชิบหายเลยแฮะบอกเลย จริงแฮะทุกคนผมบอกเลยบันเทิงเลยแฮะจังหวะนี้ ยังไงล่ะครับทีเนี้ย เกมสุดท้ายผมต้องเล่นยังไงเดี๋ยวเนี่ยกูแพ้ผู้หญิงขึ้นมาแล้วกูอายเลยนะ อายเลยนะ อายเลยนะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง เฮ้ยน้องเขาไปไหนอะอ้าวไปนู่นเหรอ หวัดดีครับน้อง หวัดดีครับน้อง พี่มาแล้วน้อง มา สเต็ปเอาจริง อุ้ยไม่ตาย หัวโยก โอ้โหย ไอ้บ้าเอ้ย เกือบกูบอกเลยว่าเกือบฮะ EP นี้ โอ้โหเจอสาวโคตรโหด จริง โอ้โหเกือบแพ้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้ดีกว่า EP นี้เกือบแพ้จริงบอกเลยเละแฮะเละจริงโอ้โหเหลือจะเชื่อไปทุกคน let's go ไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้กัน เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วแล้วคือผมโดนน้องเขาพิมพ์ด่าไว้ยับเลยแล้วเขาก็ออกหนีไปเฉยเลยอะลบเพื่อนผมด้วยนะเมื่อกี้ผมเช็คดูแล้วโอ้โหจบเลยทุกคนโอ้โห เกือบแพ้สาวแถมโดนด่ายับโอ้ยกูเศร้าโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันถ้าชอบนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยนะโอ้โหแม่เลยจะเชื่อบอกเลยคลิปนี้เละจริงแฮะโอ้โหเกือบแพ้สาวโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปไว้ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย